เจนนี่ รัชนก พูดแล้วหมายถึงใครปมโดนรีดไถเงิน ห้า ล้านล่าสุด สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงที่เจนนี่ไลฟ์ขายของก็มีการพูดถึงเรื่องนี้โดยเจ้าตัวบอกว่าต้องพูดเพื่อให้เรื่องจบไม่งั้นก็จะไม่จบมันเจ็บแต่มันจบใครอาจจะบอกว่าไม่น่าเอาเรื่องครอบครัวมาพูด แต่ตนต้องพูด หรือคนที่บอกว่าตนสร้างกระแสถ้าอยากสร้างกระแสจริงคงโพสต์ไปนานแล้วเป็นปีๆแล้วแต่ก็ไม่อยากลงรายละเอียด detail มากเพราะไม่อยากให้บอบช้ำช้ำใจกันมาก แต่อยากพูดให้ทุกคนรู้ว่าต่อไปนี้ไม่มีแล้วต่อให้มีก็จะไม่ช่วยเหลือใครแล้ว แต่ถ้าวันนั้นไม่ช่วยรบกวนทุกคนเป็นพยานให้เจนนี่ด้วยว่าเจนนี่ทำดีที่สุดแล้วขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงในครอบครัวทุกคนเจนนี่ยังรักเหมือนเดิมเสียใจเรื่องเงินก็ส่วนหนึ่งแต่เงินไม่ตายก็หาใหม่ได้แต่เสียใจที่สุดคือเรื่องของความรู้สึก ความสัมพันธ์เป็นเรื่องของสภาพจิตใจและอะไรหลายๆอย่างก็ให้มันจบแค่ตรงนี้